Else Rama 9 บ้านเดี่ยวสุดหรูจากแสนสิริ เป็นโครงการ The One and Only มีเพียงแค่ 1 ยูนิต ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง และไว้ใจได้กับงานก่อสร้างที่มีคุณภาพ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวเพียง 59 ล้านบาท
Else Rama 9 สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางคือ ซอย Rama 9 ซอย 39 และรามคำแหง 12 เพียง 5 นาทีถึงทางด่วนศรีรัช และ 2 นาทีถึง MRT สายสีส้ม สถานีรามคำแหง 12 สามารถเดินทางเข้าออกเอกมัยทองหล่อได้อย่างสะดวกมากค่ะ ทำเลนี้นะคะ รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าเช่นเดอะมอลล์รามคำแหง ที่มีการทุบแล้วก็รีโนเวทครั้งใหญ่จะเป็น mixed use ค่ะ บนพื้นที่เกือบ 30 ไร่ 2 นะคะ ยังใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพ สมิติเวชสุขุมวิทค่ะ และสุดท้ายใกล้โรงเรียนนานาชาติเอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลและเซนต์แอนดรูว์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล Else Rama 9 เป็นหนึ่งใน 5 ของโครงการที่เปิดตัวภายใต้แบรนด์ใหม่ Else จากแสนสิริ หลังจาก Else ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะโซเอาก่อนเปิดตัวโครงการ บน 5 ทำเลศักยภาพที่มีจำนวนยูนิตน้อย เพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด โดยเฉพาะ Else Rama 9 ที่ถือว่าเป็น The One and Only มีเพียงแค่ 1 ยูนิตเท่านั้น บ้านเดี่ยว 2 ชั้นในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ที่ดิน 152 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 425 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3-6 ที่จอดรถ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวในราคาเพียง 59 ล้านบาท การออกแบบบ้านได้ใส่ใจในเรื่องของ Green Living and Sustainability ติดตั้ง EV Charger Solar Cell พร้อมช่องระบายอากาศรอบบ้านเพื่อให้บ้านเย็นได้ทั้งวัน และที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด กำแพงของบ้านต้องสูง 3 เมตร บวกกับรั้วเพิ่มขึ้นอีก 3 เมตร มาพร้อมกับการติดตั้ง CCTV รอบตัวบ้านอีกด้วย Else Rama 9 บ้านในใจกลางเมือง บนที่ดินแปลงใหญ่ที่หาไม่ได้อีกแล้ว ใครสนใจติดต่อเราช่องทางข้างล่างนี้นะคะ